ข้อสอบจริงวิชาเอกปฐมวัยค่ะ ที่ออกสอบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวนี้จะเป็นสนามสอบของสพฐทั้งกรณีพิเศษแล้วก็รอบทั่วไปนะคะ มาดูกันค่ะว่าวิชาเอกปฐมวัยเนี่ยออกอะไรบ้างที่เป็นข้อสอบจริงที่รวบรวมไว้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ สิ่งที่ทำให้รู้ว่าเด็กแต่ละช่วงวัยแตกต่างกัน ก็คือสภาพที่พึงประสงค์ ข้อสอง การเสนอแนวคิดความเชื่อ ภูมิปัญญาของโรงเรียนก็คือปรัชญาค่ะ การวิ่งเก็บของระยะทาง ห้า เมตร และวิ่งอ้อมหลัก สาม เมตร เป็นการพัฒนาทักษะด้านใด ความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ข้อสี่ การผสมสีสองสี และเปลี่ยนสีเป็นการบูรณาการในวิชาใด วิทยาศาสตร์ค่ะ การละเล่นแบบ New Normal มีอะไรบ้าง ก็เป็นการเดินกะลาค่ะ ข้อหก การเดินบนกระป๋องเป็นการส่งเสริมด้านใด การทรงตัวค่ะ ข้อที่เจ็ด การละเล่นงูกินหางส่งเสริมด้านใด ความสามัคคีแล้วก็เคารพกฎค่ะ ข้อแปด เด็กน้ำหนักเกินควรงดอาหารประเภทใด ขนมหวานค่ะ ข้อเก้า อาหารที่ไม่เหมาะสมกับเด็ก ข้าวสวย ต้มเลือดหมู แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ข้อสิบ สิ่งที่เพิ่มเข้าไปได้ในมุมบล็อก วัสดุธรรมชาติของเล่น รถ หรือว่าคนค่ะ ข้อสิบเอ็ด ค่ะ เด็กลงมือประกอบอาหาร ลงมือทำก็จะเป็นจอห์นดิวอี้ ข้อสิบสอง ค่ะ จำแนกรูปทรงกลม ทรงสามเหลี่ยมมุมฉาก อายุระหว่าง สี่ถึงห้า ปีค่ะ ข้อสิบสาม เด็กเลียนแบบการเล่านิทาน แบนดูล่าค่ะ ข้อสิบสี่ มีปฏิสัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ รดน้ำแปลงผัก ข้อสิบห้า นำวัสดุมาทาสี แล้ววางลงกระดาษจากนั้นนำไปตากให้แห้ง ก็คือการพิมพ์ภาพค่ะ ข้อสิบหก เดินต่อเท้าโดยไม่กางแขน การทรงตัว ข้อสิบเจ็ด เท้าชิด ยื่นแขนไปข้างหน้า คว่ำมือลง เขย่งเท้าทั้งสองข้าง ก็คือวัดความแข็งแรงค่ะ ข้อสิบแปด เปิดเทอมเด็กร้องไห้ตามผู้ปกครอง หากิจกรรมเบี่ยงเบนความสนใจ ข้อสิบเก้า การส่งเสริมวินัยเชิงบวก ก็คือให้ของรางวัล กอด ชมเชย ข้อยี่สิบ การเลือกสื่อ ก็คือมีมอกอันนี้ต้องไปดูช้อยเต็มอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเพียงตัวอย่างข้อสอบบางส่วนเท่านั้น ซึ่งเราไม่มีจำหน่ายค่ะคุณครู อันนี้เรามีเป็นแถมฟรีให้ค่ะสำหรับคุณครูที่สั่งซื้อชีตกรณีพิเศษ แล้วก็รอบทั่วไปภาคกภาคขอ แถมฟรีข้อสอบจริงวิชาเอกให้ค่ะ อันนี้มีเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดสนใจแถมฟรีข้อสอบจริงวิชาเอกชุดนี้ค่ะ ก็ทักกล่องข้อความ Facebook ใต้ลิงก์ข้อความได้เลยค่ะ